พี่ๆเคยไหมคะอยากจะค้นหาของบางอย่างใน Google ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรค่ะ ต้นไม้ต้นนี้พันธุ์อะไร ดอกไม้ดอกนี้ชื่อว่าดอกอะไร เฟอร์นิเจอร์ สถานที่ หรือว่าชื่อสัตว์ต่างๆ ค่ะ จะดีไหมคะ ถ้าถ่ายปุ๊บก็ตอบคำถามพี่ๆได้ทั้งหมด วันนี้น้ำหวานพาพี่ๆมาส่องความอัจฉริยะของ Google กันอีกแล้วค่ะ จะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจ YoungHappy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวาน YoungHappy ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกค่ะ เรามาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Lens กันก่อนนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ Android ค่ะ ให้พี่ๆเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ พิมพ์คำว่า Google Lens ค่ะ ลงไปในช่องค้นหานะคะ จากนั้นค่ะ กดคำว่าติดตั้ง รอให้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดได้เลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ iOS นะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะว่าจะ search ไม่ขึ้นนะคะ ให้พี่ๆค่ะเข้าไปใน App Store นะคะ แล้วก็ติดตั้งแอป Google แทนค่ะ เมื่อเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ในหน้าแอปค่ะแทบจะไม่มีปุ่มอะไรเลยนะคะ ใช้ไม่ยากแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ให้พี่ๆหาภาพที่เราต้องการจะค้นหาขึ้นมาก่อนนะคะ จากอัลบั้มของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรนะคะ ก็สามารถค้นหาได้หมดเลยค่ะ หรือว่าพี่ๆนะคะจะเลือกถ่ายรูปใหม่ค่ะ โดยการที่สไลด์หน้าจอขึ้น1ครั้งนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีขาวตรงกลางค่ะ เพื่อเป็นการถ่ายรูปนะคะ AI ของ Google ค่ะ ก็จะทำการสแกนรูปภาพของเรานะคะ เพื่อค้นหาข้อมูลที่ตรงกันบน Google ขึ้นมาให้กับเราค่ะ พี่ๆสามารถช่วย Google นะคะ สโคปของที่เราต้องการจะค้นหาค่ะ ได้จากแถบด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการจัดหมวดหมู่ค่ะ ให้แคบลงนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ การแปลค่ะ การบ้าน ช้อปปิ้ง สถานที่ ทานอาหาร หรือว่าจะเป็นการค้นหาธรรมดาค่ะ ที่จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดนะคะ เท่าที่ Google จะหามาให้เราได้ค่ะ เช่นนะคะ ตัวอย่างค่ะ รูปนี้ค่ะ ของน้ำหวานนะคะ เป็นรูปสถานที่ค่ะ น้ำหวานก็จะเลือกคำว่า place นะคะ หรือว่าสถานที่ แอปนะคะ ก็จะค้นหาเฉพาะสถานที่ที่ตรงกับรูปภาพของเราขึ้นมาค่ะ หรืออย่างรูปนี้นะคะ เป็นรูปโปรเจคเตอร์ที่น้ำหวานต้องการจะซื้อค่ะ ถ้าน้ำหวานเลือกหมวดหมู่ช้อปปิ้งนะคะ แอปก็จะโชว์เฉพาะร้านค้าที่ขายสินค้านี้ขึ้นมาให้กับเราค่ะ เราก็สามารถเข้าไปกดเลือกดูนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้าได้ทันทีเลยค่ะ หรืออย่างโหมดแปลกับข้อความนะคะ ก็จะทำการอ่านตัวอักษรบนภาพของพี่ๆค่ะ แล้วก็ทำการแปลให้พี่ๆเลยนะคะ คล้ายๆกับ Google Translate ที่น้ำหวานเคยสอนไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะคือโหมดการทำการบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ โจทย์วิทยาศาสตร์ โจทย์อะไรยากๆนะคะ Google ก็สามารถหาคำตอบมาให้พี่ๆได้ค่ะ แค่พี่ๆนะคะ ถ่ายรูปค่ะ โจทย์ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่โหมดการบ้านค่ะ จากนั้น Google ก็จะหาคำตอบที่ถูกต้องขึ้นมาให้กับเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแอป Google Lens ถ่ายปุ๊บตอบได้ทุกคำถาม ใช้ไม่ยากแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ แอปไหนดี เทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาว YoungHappy ได้ลองใช้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ